สวัสดีครับอ่าสวัสดี เอฟ ซี สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านครับ แลนว่ากันครับมื้อนี้วันที่สิบเอ็ดครับท่านว่าครับนี่ครับส่งปีตะแลงครับหนึ่งร้อยห้าสิบเซต เตรียมที่จะวาดลวดลายขึ้นแล้วครับ ครับ ตอนนี้ก็ นี่ครับดูดูดูนี่ครับนี่บ่แม่นว่าหยังนะครับวาวพ่อใหญ่นะครับหรือว่าวใหญ่บ่าวครับผมนี่ครับ กำลังแล่นขึ้นครับ โอเคครับเดี๋ยวตัดตัวนี้ไปก่อนนะครับเดี๋ยวขึ้นไปหาทีมงานหาพ่อใหญ่อยู่บนกันครับโอ้ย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  ห้วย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  เฮ็ดหยังอยู่ครับนี่สร้างไฟ เฮ็ดหยังครับนี่
ปั่นธนูขาดบับโดดโอ้
ฟันนี่คือหยังครับอธิบายให้ให้ฟังหน่อยครับ
จังวะ
คือทักเข้าแม่นบ่ครับ
แม่น
โอเคครับนี่ครับสร้างไฟเพิ่นกำลังสี สีอ่า เปลี่ยนเข้าสนูใหม่ครับเมื่อคืนนี่เพิ่นวาดลวดลายครับขาดบ่เมื่อคืน
บ่
สอดแจ้งบ่
ตก
ลมมันเบิดบ่
จังวะ ของเขาก็
ครับ
ขึ้นอยู่ได้หรอ
ครับนี่ครับสร้างไฟกำลังสีจัดลวดลายครับนี่ครับแต่งเตรียมงานให้พี่น้องทั้งอุบลเนาะ อยู่บ้านแถวใดก็อุบล
บ่บ่
เอาบรรทับบอครับนี่ครับไปตัดเบาอ่าสร้างไฟไปก่อนครับนี่ครับเฮากำลังขึ้นมาหา อ่าพี่รักครับ กับพ่อใหญ่ครับผม เป้าไม่บ่อ้ายนี่ ไอ้รัก เป้าไม่บ่ เป้าไม่บ่นี่ เป้าไม่บ่ นี่ นี่ครับ ว่าวพ่อใหญ่ครับนี่ครับ นี่ครับส่งดุยดุยครับส่งจันทร์ค่ะนี่นะครับว่าวพ่อใหญ่นะครับนี่ครับ นี่ครับโอ้ย เจ๋วมากเลยครับนี่ผมก็ว่าพ่อใหญ่ครับไปให้เมื่อกี้ว่าว่านึกว่าไปเตาถ่าน นี่ครับนี่ครับโอ้ยครับเป็นแบบนี้นะครับ
สนุกมาดังเร็วครับคุณลุง ขั้นไม่วะนี่
โอ้สุดยอดครับ
อืมขั้น
สวยงามครับ
นักเสียได้หรอ
ปีกปีกปีกบ่ค่อยแข็งเนาะ
ไอ้ปีแข็งเลยนี่
ปีกแข็งบ่ครับ
ปีแข็งดีหรอ
ครับกำลังกำลังปล่อยครับ ครับพี่รักกำลังปล่อยนะครับนี่ครับมึงครับ ห่วยอ้ายเอาจูดินเลยบ่โชว์โชว์พี่น้องเลยบ่
เดี๋ยวให้ลองไปสูงๆสักก่อนนะ
นี่ครับ นี่ครับเขากำลังปล่อยเสียครับ ห่วยลมบนดีตัวนี้ไอ้ ขึ้นดีเด้
เป็นดี
อุ้ย
สนใจกันทักมาเลิกเลยครับ
นี่ครับใครสนอกสนใจครับอยากได้ว่าวตัวนี้ครับเพื่อที่เราจะไปรวมไปรวมกันสืบสานเนาะครับเนาะ ครับถ้าบ่สืบสานก็สาบสูญครับนี่ครับ นี่ครับว่าวพ่อใหญ่ครับนี่ครับ
รุ่นนี้รุ่นนี้
นี่ครับ
โอ้ขึ้นสั้นอีกคุณลุง
ขึ้นสั้นไป
แห้ง
ร้อยล่มดีพอโล
ร่มแห้ง
ครับคุณครับสร้างไฟเพิ่นก็กำลังสีสีวาดลวดลายต่อจากตัวนี้นะครับ ครับหลังจากเมื่อวานนะครับผมก็ได้ถ่ายทำไว้นะครับพอดีบ่ได้ถ่ายทำจัดโทรศัพท์เบิดก่อนครับ ครับ ก็เอาเป็นแบบว่ามาถ่ายทำให้พี่น้องได้เบิ่งมือเอาลงเลยนะครับ นี่ครับสามตัวครับ สอดแจง ครับ นี่ตัวหนึ่งถึงเอาลงไปเมื่อกี้ครับจุฬาเมตรห้าสิบ ครับ สวยงามครับมาเพื่อไว้เกิดการเสียเวลาเดี๋ยวผมจะสาวลงให้พี่น้องได้ชมกันนะครับวันนี้ ต้องปีตะแลงครับเมตรห้าสิบ นะครับบัดนี้ เห็นไหมครับ บายจริงไทยมึงจะชัด สาวลง เดี๋ยวมาชมกันครับ บัดนี้ เบิ่งครับ สาวลงให้เบิ่ง เข้าสนูน่าจะขาดนะครับ เข้าสนูคิดว่า เข้าน่าจะขาด ชัดบ่ครับ นี่ครับก็เอาลงพานเป็นที่เรียบร้อยครับ เข้าขาดอีหลีครับพี่น้อง <laughs> ขาดฝั่งนี้ครับ เพราะว่าเมื่อคืนลมค่อนข้างแรงนะครับ นี่ครับสภาพตัวว่าวเรา ประมาณนี้ครับ โอเคครับ ถ้าใครเข้ามาแล้วถ้ามาคลิปนี้อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนครับเป็นซึ่งหนึ่งกำลังใจให้ผมด้วยนะครับในการได้ทำคลิปนี้และคลิปต่อไปครับ หวังว่าสิบ่พลาดคลิปต่อไปของผมนะครับไว้เจอกันคลิปหน้าครับคลิปนี้ เอาพอสมมาพอควรครับขอโทษขออภัยในการถ่ายทำบ่ค่อยสะดวกครับเพราะว่ามือกล้องเฮามื้อนี้ ลางานครับมื้อนี้ <laughs> ครับไว้เจอกันมื้อหน้าครับมื้อนี้สวัสดีครับ